ชิญชวนหวนหมู่บอกให้พี่น้องหูในเรื่องเสียแต่งทานบอกไปเมื่อสุบานผู้เปลี่ยนฝ่ายสายโลหิตผู้เปลี่ยนเสียงจานทิพย์อยู่บ้านเหนือหรือใต้อยู่บ้านไกลหรือใกล้ก็เดินไปหาเป้าไปหาข้าวพี่น้องได้ยิน ว่าทั่วกัน พอแต่ครบแล้วนั่นละตกแต่งของท่านมีถึงหวันหรือข้าวพองเหนียวหรือเจ้าฝูงหมูซุ่มชาวบ้านก็จัดการสู้ซอยคุณแม่เอ้ยทั้งท้องเด็กนมหน่อยเทิงเฒ่าแก่ชราด้วยศรัทธาแก่กาตกแต่งชาปนาในทำบุญอุทิศหาผู้ที่ตายไปแล้วเกินวารีสาแล้วศรัทธาเฮาน้อแม่ใหญ่ พากันหวนละลึกได้คะนิ่งคอดลาผู้ตาย เกินวันนี้พอท้ายคะนิ่งหอดความหลังคิดถึงเขาแล้วยังตั้งแต่เดิมข้าวคนหลังก็มีคุณแท่ลายประการลายแง่มีคุณลายบ่แพ้จนในนับบ่ไว้เข้านี่คิดออกได้ตกแต่งบุญหาสาธุเด้อ ขออย่ามีศรัทธาผู้สุคนเออทานให้ศรัทธาเฮานี่มีบุญหนุนส่งอานิสงส์นั่นใดขั้นสมมุ่งละแม่นใจ คุณพอสวนผ้าแก่ดำเอ้ยผู้ที่ไปก็ให้ได้แบ่งส่วนของกุศลไงเด้อผู้ที่ยังเป็นคนขอจะมีความสุขทุกอย่างมาไกลพระลาบุญแถมให้นำไปผู้สู่ฝ่ายทั้งผู้อยู่ผู้ตายขออย่าได้ดังแยง พระลาอยู่ แม่ซอยสูงละเนื้อทานผู้ที่ไปวิญญาณเอ้ยนอ โอ้ยนอ พอสวนเอ้ยมือนี้เมียและลูกเต่าจังสร้างก่อกองบุญ ให้คำจุนอดหนุนผู้ล่วงไล่ไปเอวมีหลายแนวท่านให้เปลี่ยนแพ้วางผ้าผ่อนทั้งผู้ป่าสินตอนทั้งขนมข้าวต้มสมเจ้าผู้ล่วงไล่มีปัจจัยหลายด้านในน้ำมาท่านทรงผงโคตรมงพี่น้องมาท่านรวมห่วมกันพอคิดน้ำคอสวนของเฮาผู้นั้นผู้ในโลกนี้ป่าวิญญาณเจ้าหาไปฆ่าเฟื่อยหนามบอลสิขึ้นเมื่อบานสิบ่มีแนวจางจังทับบุญหนุนทรงหาในโลกสู่คืนเงินสิจ้างสิบ่มีแม่จันและลูกหลานเหลนลูกเต่าอยู่พี่จังได้ทอดท่านหาสาธุเด้อ พอสวนผ้าแก่ดำเอ้ยวิญญาณเจ้าแม่นอยู่น้ำผู้ผาอย่าตาวเมื่อวันนี้วิญญาณเจ้าไปนี่อยู่ในดงพงป่าหรืออยู่ในเราบ้านวิญญาณเจ้าเหตุเตาเมื่อมือลีเด้อเพิ่นไปเอาผู้ขาชินนครมาลงเอวฟังลำเดียวเมื่ออื่นเศร้ารับเอาเข้าแน่นามผู้เพิ่นท่านทอดให้จังคอยในโลกนี้ เมื่อฟังสู่ วิมานขึ้นเมื่อฟ้า สู่ วิมานเดือพอเด้ นอ โอ้ย น้อง คุณพ่อคุณแม่นี่หนักเกินกว่าภูผา หาแนวซ่าแนวเซ็งเปรียบเหมือนบ่มีใด ฟืนไม้จิกแม่ว่าออกค่อนหลัง ฟืนไม้ฮังแม่ว่าออกค่อนหน้า ย่านน้ำนมบ่มาแม่นเทิงจริงเทิงจีว่าซั่นว่า ยากอีหลีแม่ถนอมลูกเต้าเฮาได้ว่าใหญ่มา เลยสะบ่เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่เป็นจังหวะยาวให้พี่น้องฟังม่วนๆ เนาะล่ะบัดเนี้ย เร่งขึ้นแล้วล่ะ มอนิเตอร์ เสียงแคนขึ้นเลย เสียงแคนมอนิเตอร์ขึ้นเลย